ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องภูผา Channel นะครับ อ่ามื้อนี้นะครับผม ภูผา Channel มาหว่านปุ๋ยนะครับ อ่า ทุ่งนาหม้องนี้ ผมได้ลงไปแล้วถ้าพี่น้องได้เบิ่งนะครับ คือสิเห็นนะครับ ตอน อ่า ผม มาหว่านข้าวแล้วก็ช่วงข้าวเกิดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้เดือนสิงหานะครับ วันที่สิบ สิบห้า ประมาณนี้ครับ จักวันที่ใดกันแน่ ประมาณวันที่สิบห้า สิบสี่ สิบห้านะครับ คิดว่าสิบห้า เพราะว่ามื้ออื่นเลขออกนะครับ วันที่สิบหก สิบห้าสิงหานะครับ หกสาม ผมพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวนะครับ มาเบิ่งข้าวหลังจากที่เราหว่านไปแล้วนะครับ ผมหว่านข้าว เอ่อ ช่วง ช่วง ประมาณสงกรานต์นะครับ เดือนเมษา สงกรานต์ก็เมษา มกราคม กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา อ่า ข้าวนี่อายุได้ประมาณสี่เดือนนะครับ อ่า มันแล้งหลายครับปีนี้ ปีนี้ถือว่าแล้งแรงครับ เพราะแต่มีฝนมาช่วงหว่าง สองสามอาทิตย์นี่ครับ หลักๆก็สองอาทิตย์นี่ครับ ข้าวก็พาแต่สิงามนะครับ อ่า ข้าวนาผมนี่เนาะ ปีนี้โรค เป็นโรคใบมันไหม้นะครับ ผมตอนนั้นนะ มันมีฝน ฝนใหญ่มา มาเทื่อหนึ่งนะครับ มันก็มีน้ำออเจาะแอะแจะ ผมก็มาหว่านปุ๋ยนะครับ จัดการหว่านปุ๋ยเลย ก่อนหมู่นะครับ ว่าสิเอาให้มันงามกว่าหมู่แหละ แถวนี้ ก็ปรากฏว่าตายครับ ข้าวตาย ใบไหม้ นี่ครับ ที่เห็นนี่ นี่นะครับ นี่ ไร่นี่ ไร่นี่ แล้วก็ไร่นี่นะครับ ใบมันสิไหม้แล้วก็เหี่ยวลง เหี่ยวลง ผมได้เอาเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่ ตัดเบิดเลยครับนี่ นาผมฝายใหญ่มันสิมีอยู่หนึ่งสอง เอ่อ อยู่พู้นสิเป็นฝายหนึ่ง นี่ก็ฝายหนึ่ง นี่ฝายหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกฝายหนึ่งนะครับ มีอยู่หลักๆสี่ฝายนะครับ นอกนั้นก็เป็นไร่นา หลักๆสี่ฝายนี่คือได้ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเบิดนะครับ คือว่าข้าวมันตายเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็ประมาณ หลังจากตอนตัดมาฮอดมื้อนี้ก็ประมาณ ตีไปซะเดือนหนึ่งครับ เขาก็ขึ้นมาได้ซ้ำนี่ ตอนตัดนะผมตัดจำเลยครับ ตัดเสมอน้ำนะครับ หม่องไหนบ่มีน้ำก็ตัดเกือบ จำเงาเข่าพุ่นละครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งเข่าไกลๆนะครับ ตอนนี้เขามันได้ซ้ำนี่แล้วครับ นี่เริ่มเริ่มกลมแล้วครับ เขาเริ่มกลมแล้ว ต้นที่มันงามมันก็เริ่มกลมแล้วนะครับ เนี่ย ส่วนต้นที่มันยังน้อยมันก็บ่ทันได้กลมนะครับ ผมก็เลยจัดการมาหว่านปุ๋ยเทื่อที่สองนะครับ อ่าหว่านปุ๋ยเทื่อที่สองนี่ ผมก็บ่มั่นใจว่ามันต้องใส่ปุ๋ยสูตรใดกันแน่นะครับ แต่ว่าพวกนี้ผมหว่านไปเรียบร้อยแล้วครับ พวกฝายนี่ ผมเอาปุ๋ยสิบห้านะครับ เอาปุ๋ยสิบห้าผสมกัน ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ กับปุ๋ยยูเรีย ผสมกันแล้วก็หว่านนะ นี่ครับ กำลังเขียว <laughs> กำลังเขียวขึ้นครับ เนี่ย กำลังเขียวขึ้นเลยครับ แต่ว่า พวก ทั้งเทิงบนนะครับ เป็นเป็นนู่นเนาะ เป็นหน้านู่น ผมก็สิใส่ปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ ใส่ สิบหกยี่สิบศูนย์นะครับ ปุ๋ยมันเหลือครับ สิบหกยี่สิบศูนย์ มันก็ต้อง จำเป็นได้ ใส่กับยูเรียแหละครับ บ่อยากซื้อใหม่เนาะ มันก็คือสิใส่ได้คือกันล่ะครับ แต่ว่าถ้าเอาตามสูตรที่เขาเขียนมานะครับ เขาหว่านหว่านรอบสองนี่ถือว่า เป็นการ หว่านรับรวงเนาะ ถ้าตามฉลากเนี่ยมันมันให้ใส่แต่ปุ๋ยยูเรียนะครับ มันให้ใส่แต่ปุ๋ยยูเรีย แต่ว่าเท่าที่ผมเคยเคยหว่านมานะครับ บ่รู้ว่ามัน เป็นนำดินหรือเป็นนำอิหยังผมก็บ่มั่นใจเนาะ ถ้าใส่ปุ๋ยสิบห้ารับรวงนี่ เม็ดมันสิตรงครับ เม็ดมันสิตรง มันสิบ่ค่อยมีเม็ดลีบนะครับ อ่า ทางอื่นนะครับ เขาใส่ปุ๋ยจั่งใดนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะครับเนาะ ผมก็สิได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วมันต้องใส่ ปุ๋ยสูตรใดเพื่อรับรวงกันแน่นะครับ ระยะการหว่านส่ำใดนะครับ อ่า อันนี้ผมก็กะประมาณว่าของผมเนาะ หนึ่งเดือน ก่อนข้าวตั้งท้องนะครับ กะประมาณเอาเนาะ หนึ่งเดือนก่อนข้าวตั้งท้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ครับ เห็นอยู่บ่เขา นี่ครับ ขาวๆนู่นครับนี่ อ่าใช่ล่ะนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง อ่าเป็นเป็นนกปากห่างนะครับ มันมากินหอยเชอรี่นะครับ อ่าพัตมีมาปีแรกนะครับ หน้าผม คุปีก็บ่เคยเห็นนะครับนกอันนี้จักมันมาแต่ไสนะครับบ่ฮู้ เป็นนกปากห่างนะครับ ปีแรกครับ อันนี้ถือเป็นเป็นหมู่หน่อยนะครับ มายังเทื่อมันสิเกาะอยู่ลำต้นไม้จั่งซี้นะครับ มันสิเกาะเป็นเป็นต้นเฉพาะของมันเนาะ มันสิเกาะอยู่ประมาณถ้าหมู่ใหญ่มันก็สิอยู่จักร้อยกว่าโตนี่ครับ นี่มันมันแยกเป็นกลุ่มหน่อยออกมานะครับ มันมาถ่ากินหอยเชอรี่ครับ เดี๋ยวเบิ่ง อ่า บางเทื่อลงเขาเด้ครับ ลงเขานี่ เขาล่มเบิดครับ นกอันนี้นะครับ แต่ว่าก็ดีหรอกมันมากินหอยเชอรี่นะครับบ่ฮู้ว่ามาแต่ไสปีแรกครับ อ่า ตอนนี้ ผมก็สิได้ ไปหว่านปุ๋ยแล้วครับบัดนี้ ให้นี่ก็ประมาณ ประมาณเกือบสองงานนะครับ ก็ เมื่อยหนึ่งคือกันครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง รอบๆนะครับ อันนี้ เขาบ่ทันขึ้นเลยครับ ให้นี่ ผมมาซ้ำอีกรอบสอง เดี๋ยว ย่านมันบ่ขึ้นนะครับ ก็ถือปุ๋ยยูเรียก็คือสิ ขึ้นอยู่แล้วครับตานี้ อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับ เป็นบรรยากาศ บรรยากาศดีๆเลยครับนี่ทุ่งนานี่ สบายตาครับนี่ ปึ๊บ อันนี้เป็นหน้าของหน้านะครับ เป็นหน้าของหน้าสาวนะครับ ของเพิ่นงามแล้วครับ เป็น ปุ๋ยหลายนะครับผมปุ๋ยบ่หลายก็บ่ได้คือหน้าเพิ่น อันนี้ตรงกลางนี่สิเป็นแดนกับตรงไปนะครับ ตรงไปนะ อันนี้สิเป็นต้นเชือกนะครับ ภาษาอีสานเขาเอื้นเขาเอื้นต้นเชือกนะครับ ตรงไปเลยครับ อ่ะนี่นะครับ บรรยากาศดีครับของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ไปบ้านอยู่สองไฮนู่นนะครับ เลยครับ แดดครับ เป็นกลุ่มๆครับ แต่ว่า กระหอนอบเอาคือเก่าครับ อ่า เลย กำลังสีเขียวครับ กำลังสีเขียวอีกประมาณ สี่มือห้ามือก็คือสีเขียวเต็มที่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเอาเข้าเมื่อวานให้นี่ก่อนนะครับ ครับตอนนี้จากปุ๋ยสี่สอบนะครับ เฮาก็เหลือ สองสอบครับ ผมก็ย้ายธงมาแล้วเนาะ อ่า ธงนี่มันจะอยู่ติดถนนนะครับ หน้าตรงนี้ประมาณ มันสิบสองไร่เนาะครับปลูกมันไปกะ ตรงนี้ปลูกมันไปกับประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณสามไร่นะครับ เหลือนั่นก็เป็นเขานะครับ เป็นเขา ครับผมก็สิหว่านตรงนี้ก่อนนะครับ หว่านตรงนี้นะ ก็หิวเข่าแล้วบัดนี้ จักสิเบิดหรือบ่ล่ะครับปุ๋ยสองสอบนี่ สำหรับคลิปนี้นะครับภูผา Channel ก็ ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับการหว่านปุ๋ยนะครับการหว่านปุ๋ยเฮา ก็ฝากพี่น้องนะครับ คอมเมนต์นะครับ ว่าการใส่ปุ๋ยรอบสองนี่มันต้องใส่ปุ๋ยสูตรใดนะครับถึงจะได้ผลผลิต เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ สำหรับผมก็มีเพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ